แคนดิเดตนายกคนแรกที่ผมได้พูดถึงเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติเหมาะสมครับในการที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยครับมีชั่วโมงบินในการทำงานมีการทำงานอย่างขยันขันแข็งให้เห็นได้ครับ
คุณอนุทินมีบุคลิกในลักษณะของการเป็นนักประนีประนอม ผู้นำประเทศในยุคนี้จะต้องเป็นคนที่มีความประนีประนอมไม่สร้างความขัดแย้ง
ทุกคนมาเพราะว่ามีพลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพรรคนะครับด้วยการที่ท่านเนี่ยเป็นทุกอย่างทุกสิ่งของพรรคพลังประชารัฐ
จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะคะ มีประสบการณ์ทั้งในสภาแล้วก็ทั้งนอกสภาแล้วก็ทั้งเรื่องของการบริหารแล้วก็เป็นรัฐมนตรีมาหลายสมัยนะคะล่าสุดก็คือเป็นรองนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นจุรินทร์เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานแล้วก็เป็นคนที่ประเทศชาติและสังคมไว้วางใจเขาได้นะคะ
ท่านนายกประยุทธ์เนี่ยท่านทำงานมานะครับหลายท่านอาจจะเบื่อนะครับอาจจะเห็นหน้าท่านแล้วเบื่อแต่จริงๆท่านทำงานมา สร้างประโยชน์มากมายให้กับพี่น้องประชาชนนะครับอย่างโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นระบบรถรางเรือนะครับหรือว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัลนะครับ
คำถามสุดท้ายคำถามเดียวนะครับทำไมแคนดิเดตนายกของพรรคคุณถึงสมควรจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีและคุณผู้ชมครับจบตรงนี้แล้วอย่าไปไหน สิบแปดนาฬิกาลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะมาสดที่ Top News แห่งนี้นะครับอย่าไปไหนเด็ดขาด สิบแปดนาฬิกากลับมาคุณสิทธาทิวารี
ครับ
สามสิบสอง ไทยสร้างไทยทำไมครับ
ครับ ตามกฎหมายระบุว่าแต่ละพรรคการเมืองสามารถเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคตัวเองได้สามคนนะครับเราได้เสนอทั้งสามคนครับโดยรู้อยู่แล้วว่าคนที่หนึ่งก็คือคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เนี่ยเราจะเห็นว่าตลอดระยะเวลาในการเมืองสามสิบปีเขาก็จะเป็นคนขยันขันแข็งนะครับก็เป็นคนขยันขันแข็งลงพื้นที่ตลอดจะมีตำแหน่งไม่มีตำแหน่งก็จะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านหรือจะไปทำงานเกี่ยวกับการจรรโลงพุทธศาสนาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราเห็นภาพลักษณ์อย่างนี้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เชื่อว่าในแคนดิเดตนายกคนแรกที่ผมได้พูดถึงเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติเหมาะสมครับในการที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยครับมีชั่วโมงบินในการทำงานมีการทำงานอย่างขยันขันแข็งให้เห็นได้ครับคนที่สองครับคุณสุพันธ์มงคลสุธีครับ
อืม
เป็นอดีตประธานสภาอุตสาหกรรมสามสมัยคือเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมหกปีครับสภาอุตสาหกรรมระบุว่าเป็นได้สองสมัยแล้วก็ไม่สามารถเป็นต่อได้ต้องพักไปสมัยหนึ่งแล้วจะมาเลือกใหม่ก็ได้นะครับแกก็เคยเป็นมาแล้วสมัยหนึ่งแล้วก็เป็นเว้นไปแล้วก็มาเป็นอีกสองสมัยประมาณอย่างนี้ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ออกมาทำงานการเมืองผมได้พูดคุยตอนที่เข้ามาที่พรรคเขาบอกว่าตลอดระยะเวลาหกปีที่ทำหน้าที่ในฐานะประธานสภาอุตสาหกรรมสิ่งที่เขาต้องการที่จะช่วยเหลือเป็นอย่างยิ่งคือช่วยเหลือธุรกิจ เอส เอ็ม อี คือช่วยเหลือธุรกิจรายเล็กรายน้อยเขาบอกว่าธุรกิจขนาดใหญ่บริษัทเขาเองเนี่ยมูลค่าในตลาดหลักทรัพย์ สองถึงสาม หมื่นล้านเขาบอกเขาจะไปกู้เงิน หนึ่งพัน ล้านเนี่ยแทบจะไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันแต่สำหรับชาวบ้านจะไปกู้เงินเพียง ห้าพัน บาท หมื่น บาทไม่มีหลักทรัพย์ไปค้ำประกันไม่สามารถจะเข้าไปกู้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายของเราจึงจะมีกองทุนที่ให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถที่จะกู้เงินได้เป็นกองทุนเครดิตประชาชนครับคนที่สามที่เป็นแคนดิเดตนายกของเราก็คือตัวผมเองครับนาวากาศตรีสิทธาธิวารีครับก็ เป็นข้าราชการทหารครับก็เป็นทหารลงก็จบจากโรงเรียนเตรียมทหารเหมือนกับ ลุงลุงที่ทำงานอยู่ทุกวันนี้ครับก็รู้จักมักจีกันแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยจะเป็นคนที่สื่อสารกับพี่น้องประชาชนกับทุกคนอย่างตรงไปตรงมานะครับเพราะฉะนั้นผมถือว่าในสามคนนี้ใครที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่เหลือก็พร้อมที่ทำงานร่วมได้นะครับและเราเสนอทั้งสามคนให้กับพี่น้องประชาชนเลือกครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ แสดงว่าถ้าเข้าไปในสภาแล้วมีสิทธิ์เสนอ ยี่สิบห้า เสียง จะยกให้พรรคตัวเองแน่นอนใช่ไหมฮะไม่ไปยกให้พรรคอื่นนะ
ครับ ถ้าแต่ถ้าถ้าเกิดมีพรรคอื่นมาร่วมเรายกแต่ว่า ยี่สิบห้า เสียงคือสามารถเป็นแคนดิเดตนายกได้แต่ว่าไม่พอที่จะให้สภาสนับสนุนเพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปดูว่าจะต้องไปรวมกับใครครับ
ครับ ฮะ ขอบพระคุณครับมาที่คุณสุภชัยใจสมุทรหมายเลขเจ็ดภูมิใจไทยทำไมแคนดิเดตของคุณถึงเหมาะสมครับ
ครับหัวหน้าพรรคอนุทินชาญวีรกูลเป็นคนหนุ่ม คนดี เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของ ธุรกิจในภาคเอกชนมาเป็นที่ยอมรับในวงการเอกชน เป็นผู้ประสบความสำเร็จอย่างดีในการบริหารราชการแผ่นดินจากภาวะวิกฤตในช่วงโควิดที่ผ่านมา เราจะพบว่าการดูแลพี่น้องประชาชนได้รับการยอมรับจากพี่น้องประชาชนและเป็นที่ยอมรับจาก ระดับโลกว่าประเทศไทยแก้ปัญหาเรื่องโควิดได้อย่างดีซึ่งคนที่ทำได้สำเร็จก็คือคนคนนี้อนุทินชาญวีรกูล เรื่องสำคัญที่สุดก็คือในช่วงสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณอนุทินได้ไปสัมผัสพี่น้องประชาชนชาวบ้านอย่างใกล้ชิดและได้รู้สภาพปัญหาของพี่น้องประชาชนนโยบายทั้งหลายของภูมิใจไทยจึงเกิดขึ้นในการที่จะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนโดยการนำของหัวหน้าพรรคที่ชื่ออนุทินชาญวีรกูล วันนี้เรื่องสำคัญที่สุดที่ต้องพูดก็คือว่าคุณอนุทินมีบุคลิกในลักษณะของการเป็นนักประนีประนอม ผู้นำประเทศในยุคนี้จะต้องเป็นคนที่มีความประนีประนอมไม่สร้างความขัดแย้ง ในขณะที่สถานการณ์ความขัดแย้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นในสังคมไทยโดยจากนักการเมืองปีกซ้ายบ้างขวาบ้าง คุณอนุทินน่าจะเป็นตัวกลางที่น่าจะคลี่คลายความขัดแย้งเหล่านี้ได้ด้วยความ นักประนีประนอมอย่างที่ผมว่าเรื่องสำคัญที่สุดครับวันนี้ประเทศจะต้องก้าวไปสู่นานาอารยประเทศเป็นที่ยอมรับของต่างประเทศ อนุทินชาญวีรกูลเป็นที่ยอมรับของวงการระหว่างประเทศเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย กลุ่มทูต อี ยู สิบห้า ประเทศมาพบท่านอนุทินชาญวีรกูลเพราะเขาเชื่อว่าอนุทินสามารถที่จะเชื่อมโยงกับเขาในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีได้เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่เหมาะสมที่ภูมิใจไทยภูมิใจที่จะเสนอกับพี่น้องประชาชนคืออนุทินชาญวีรกูลครับหมายเลขเจ็ดครับ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ผมเชื่อว่าภูมิใจไทยไม่ขัดแย้งกับใครในสภาอย่างที่คุณว่าแน่เพราะนอกสภาคนมีหนวดเขารออยู่ทุกวันเลยนะครับ ไปที่คุณ
เขายังหนีเลย
ไปที่คุณสกลธีภัททิยกุลพลังประชารัฐหมายเลขสามสิบเจ็ดทำไมแคนดิเดตคุณเหมาะที่สุดครับ
ครับ ครับสำหรับพรรคพลังประชารัฐนะครับผมแคนดิเดตหนึ่งเดียวก็คือลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับด้วยภาวะผู้นำที่เคยเป็นทั้งอดีตผบทบเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเป็นรองนายกนะครับผมอันนี้เรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่ในสายเลือดนะครับและที่สำคัญผมคิดว่าถ้าเราดูองค์ประกอบของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยหลายคนที่มารวมกันไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองเป็นอาจารย์มิ่งขวัญพี่สนธิรัตน์อาจารย์อุตตมะพี่ธีรชัยหรือจะเป็นหลายๆอีกหลายๆคนที่มีส่วนร่วมในการที่จะดูแลพรรคในตอนนี้เนี่ยทุกคนมาเพราะว่ามีพลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพรรคนะครับด้วยการที่ท่านเนี่ย เป็นทุกอย่างทุกสิ่งของพรรคพลังประชารัฐและในสิ่งที่ลุงป้อมทำเนี่ยอาจจะดูเหมือนไม่พูดไม่ตอบโต้แต่ว่าก้มหน้าก้มตาเพื่อที่จะทำงานแล้วก็คิดนโยบายที่จะมาดูแลประชาชนทั้งในเรื่องของการลดค่าครองชีพนะครับและในเรื่องของเบี้ยสูงอายุแบบขั้นบันได สามพัน สี่พัน ห้าพัน หรือจะเป็นแบบประชารัฐเจ็ดร้อยเนี่ยทุกสิ่งเนี่ยก็ทำเพื่อให้พี่น้องประชาชนกินดีอยู่ดีมากยิ่งขึ้นผมเรียนอย่างนี้ครับว่าการเป็นผู้นำคนหรือเป็นหัวหน้าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทำอะไรทุกอย่างแต่ว่าต้องเก่งในเรื่องของการที่เราจะเลือกใช้คนในการที่เราคัดคนเนี่ยมาทำหน้าที่แทนเราในคนที่เก่งนั้นๆเพราะว่าไม่มีใครในโลกหรอกครับที่ว่าจะเก่งในการทำทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยตัวคนเดียวแต่ว่าคุณสมบัติเหล่านั้นเนี่ยอยู่ในตัวลุงป้อมที่ จะรวมคนเก่งๆจากหลายๆที่มารวมกันและในเรื่องของสิ่งที่พยายามจะขายก็คือการก้าวข้ามความขัดแย้งนี่คือเราต้องการให้คนในชาติเนี่ยหันมาปรองดองแล้วก็กลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อนที่เราเคยรักกันแต่ว่าการก้าวข้ามนั้นไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันจะข้ามได้หมดแต่มันมีเส้นบางๆบางเส้นที่มันข้ามไม่ได้ก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็ในเรื่องของความจงรักภักดีที่ตอนนั้นข้ามไม่ได้ครับผม
ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ
ฟังเหมือนยังมั่นใจอยู่
ครับ
ทั้งๆที่พ่อเขาประกาศเป็นครั้งที่สิบเก้าว่าจะไม่จับมือจะขอกลับมาแล้วลูกเขาก็บอกไม่จับยังมั่นใจอยู่นะยังมั่นใจอยู่มาที่ประชาธิปัตย์ยี่สิบหกมัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขทำไมแคนดิเดตคุณเหมาะที่สุดครับ
มั่นใจครับ
จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะคะ มีประสบการณ์ทั้งในสภาแล้วก็ทั้งนอกสภาแล้วก็ทั้งเรื่องของการบริหารแล้วก็เป็นรัฐมนตรีมาหลายสมัยนะคะล่าสุดก็คือเป็นรองนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นจุรินทร์เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานแล้วก็เป็นคนที่ประเทศชาติและสังคมไว้วางใจเขาได้นะคะคือการที่จะมาเป็นผู้บริหารประเทศเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเป็นนักฟังที่ดีเป็นนักสื่อสารที่ดีแล้วก็สามารถที่จะรวมงาน ร่วมงานนะคะกับคนทุกภาคส่วนเนี่ยได้นะคะอย่างไม่ขัดแย้งนอกจากนั้นแล้วเนี่ยทุกคนจะสังเกตว่าการทำนโยบายของจุรินทร์เนี่ยนะคะนั่นก็คือว่า สี่สิบห้า วันผลักดันนโยบายได้ทันทีหลังจากประกาศต่อรัฐสภาเราจะหาคนที่ทำงานอย่างนี้ได้ที่ไหนผลักดันนโยบายได้ไวได้จริงจนกระทั่งได้สโลแกนทำได้ไวทำได้จริงได้อย่างไรนะเพราะฉะนั้นนอกจากนั้นแล้วเนี่ยคุณจุรินทร์มีประสบการณ์ที่สำคัญมากในช่วงโควิดแล้วก็ในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาคือเป็นประธาน การประชุมอาเซบก็คือรัฐมนตรีการค้าเราได้มีการทำการหุ้นส่วนเศรษฐกิจเขตการค้าเสรีทั้งเอเชีย และก็ประเทศที่เป็นหุ้นส่วนเศรษฐกิจของเรารวมทั้งหมด สิบแปด ประเทศ สิบแปด ประเทศคุณจุรินทร์คุมบังเหียนการประชุมซึ่งรัฐมนตรีเศรษฐกิจรัฐมนตรีพาณิชย์ส่วนใหญ่จะเป็นจีนเป็นญี่ปุ่นเป็นอินเดียเป็นอะไรต่างๆนั่งอยู่ทุกคนฟังคุณจุรินทร์ในการควบคุมการประชุมและในที่สุดแล้วการตกลงเรื่องของการเขตการค้าเสรีซึ่งมีประชากรผู้บริโภคครึ่งโลกประสบความสำเร็จในยุคคุณจุรินทร์เป็นนายกเป็นรองนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นดิฉันถือว่าการทำงานเนี่ยตรงจุดนี้คือเราต้องการคนที่ทำงานนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้คนที่ทำงานแต่ได้คนที่มาแล้วเป็นเงื่อนไขแห่งความขัดแย้งประเทศชาติจะวนลูปไปไหนไม่ได้มาแล้วปุ๊บก็ต้องมานั่งแยกพวกกันก็วนลูปแล้วก็ไปไหนไม่ได้ดังนั้นเนี่ยดิฉันเห็นว่าคุณจุรินทร์เหมาะสมและนอกจากคุณจุรินทร์เนี่ยประชาธิปัตย์ไม่ใช่ว่ามีแค่คุณจุรินทร์เรามีเนี่ยอดีตหัวหน้าพรรคหลายคนนั่งอยู่ตรงนี้นะคะและก็พร้อมในการที่จะขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจนโยบายภาคสังคมนโยบายภาค ต่างๆไปพร้อมกันนอกจากนั้นแล้วก็ยังมี Dream Team แต่ละด้านมีคนทุก generation ไม่ใช่เพียงแค่มีคนเจนใดเจนหนึ่งเท่านั้น
ขอบคุณครับ
ดังนั้นเนี่ยเราจึงพร้อมในการที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับผมต้องรักษาเวลาหวังว่าคุณจุรินทร์จะมีเสน่ห์มากขึ้นแล้วและสุดท้ายรวมไทยสร้างชาติ ยี่สิบสอง ชื่นชอบคงอุดมทำไมแคนดิเดตคุณเหมาะที่สุดครับ
ครับท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเป็นแคนดิเดตอันดับหนึ่งนะครับและก็ พี่ตุ๋ยพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนะครับท่านหัวหน้าเป็นแคนดิเดตอันดับสองนะครับทั้งสองท่านเนี่ยเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์การทำงานนะครับทำแล้วทำอยู่ทำต่อและที่สำคัญคือทำเป็นนะครับ วันนี้คือท่านนายกประยุทธ์เนี่ยท่านทำงานมานะครับหลายท่านอาจจะเบื่อนะครับอาจจะเห็นหน้าท่านแล้วเบื่อแต่จริงๆท่านทำงานมา สร้างประโยชน์มากมายให้กับพี่น้องประชาชนนะครับอย่างโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นระบบรถรางเรือนะครับหรือว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัลนะครับก็เกิดในยุคนี้ทั้งนั้นนะครับหลายคนอาจจะใช้จนชินจนจำไม่ได้แล้วนะครับว่าท่านเป็นคนสร้างเป็นคนทำขึ้นมานะครับหรืออย่างท่านพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคเนี่ย ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ปิดทองหลังพระนะครับท่านทำงานไม่ให้ประเทศไทยไม่ให้คนไทยเสียค่าโง่ร่วม สามหมื่น ล้านนะครับจริงๆท่านต่อสู้นะครับผ่าน ทาง เจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลนะครับโครงการโฮปเวลนะครับแล้วก็สามารถที่จะช่วยนะครับให้เราไม่ต้องจ่ายเงิน สามหมื่น ล้านนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอให้เห็นนะครับว่าทางพรรครวมไทยสร้างชาติเรามีบุคลากรที่มีความพร้อมนะครับในการทำงานวันนี้หลายเรื่องนะครับแม้แต่ บุคลากรท่านอื่นๆนะครับที่อยู่ในพรรคเนี่ยจริงๆมีทั้งรุ่นใหม่และรุ่นใหญ่นะครับทำงานร่วมกันนะครับ พร้อมที่จะทำงานให้ประเทศไทยเดินหน้าไปข้างหน้าแต่วันนี้นะครับถ้าเรายังเลือกกันแบบที่เราเป็นอยู่ณวันนี้นะครับคะแนนวันนี้เราสู้ไม่ได้นะครับจะบอกให้นะครับในฝั่งที่เป็นฝั่งที่ต้องการพัฒนาประเทศในแบบที่ ที่ มีความพื้นฐานที่เป็นเป็นประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องช่วยกันครับคือคนที่จะสู้ได้วันนี้ผมเชื่อว่ามีแค่พรรครวมไทยสร้างชาติท่านประยุทธ์จันทร์โอชาครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับ และคุณผู้ชมครับ นี่คือทั้งหมด vision ตัวตึงของพรรคการเมืองต้องขอบพระคุณทั้งห้าท่านนะครับรวมไปถึงคุณ
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
อรรถวิชช์สุวรรณภักดีจากชาติพัฒนากล้าด้วย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
และคุณผู้ชม เดี๋ยวถ้าจบตรงนี้แล้ว อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ สิบแปดนาฬิกาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาสจะมาพบกับคุณผู้ชมสดๆที่ท็อปนิวส์แห่งนี้ขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ